สวัสดีทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีคำถามหนึ่งมาถามนะคะ ยังจำ Realme T310 ได้ไหม ใช่ตัวนั้นแหละ ที่เป็นหูฟังตลาดแตกเมื่อปีก่อนน่ะ ปีนี้ก็มีนะ หูฟัง budget ตลาดแตกน่ะ และชื่อของเขาก็คือ Baseus Bass BP1 Pro ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครเข้าไปถามในกลุ่มว่ามีแบบงบ 1,000 เนี่ย เอาตัวไหนดี ไอ้เจ้า BP1 Pro ก็จะขึ้นมาในคำตอบ เต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าแบบนี้เราต้องพิสูจน์ให้เห็นความจริงไป และในวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณทาง Baseus ที่ส่งน้อง Bass BP1 Pro มาให้ทดลองนะคะ และถึงแม้ว่าจะมีสปอนเซอร์ส่งหูฟังมาให้รีวิวฟรีๆ ดิฉันก็จะไม่อวยไม่กักไม่ปิดบัง รีวิวตามตรงเหมือนเดิมนะคะ สเปคพื้นฐานนะคะ Bluetooth อยู่ที่เวอร์ชั่น 6.0 แล้วเนาะ ปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นหูฟังทยอยเปลี่ยนไปใช้ 6.0 กันแล้วนะคะ แต่เอาจริงๆนะเวอร์ชัน Bluetooth เนี่ย เท่าที่ดิฉันเคยทดลองมา มันก็ไม่ได้มีผลต่อความ delay หรืออะไรขนาดนั้นนะคะ ขนาดว่าไอ้เจ้าหูฟังในตำนานอย่างตัว Huawei FreeBuds Pro 4 ที่ไมค์โคตรดี ดีทุกอย่างยกเว้นแบตเนี่ยค่ะ ยังใช้ 5.2 อยู่เลย แต่อย่างว่าเนาะบลูทูธรุ่นใหม่กว่าก็อุ่นใจกว่า รองรับ codec SBC AAC และก็ LDAC เป็นหูฟังย่าน budget ที่ให้ LDAC มาด้วยนะ ไมโครโฟน 6 ตัว ระบบ AI ช่วยตัดเสียง มี IP55 กันฝุ่นได้นิดหน่อย แล้วก็กันน้ำฉีดแรงดันต่ำได้จากรอบทิศนะคะ แบตอยู่ที่ 12 ชั่วโมง ใช้รวมกับเคสอยู่ที่ 55 ชั่วโมง เชื่อมต่อได้ 2 เครื่อง มี game mode รองรับแอป Baseus รับประกันสินค้าที่ 18 เดือน และราคาอยู่ที่ 849 บาท แล้วต่อช่วงที่ลดด้วยค่ะ ถ้าช่วงนั้นมีโค้ดลด หรือว่าเป็นช่วง Shopee 99 10 10 อะไรอย่างเงี้ย ก็มักจะเห็นราคามันลงไปอยู่ที่ 700 กว่าบาทนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องมีหูฟัง Baseus Bass BP1 Pro สายชาร์จ Type C 1 สาย จุกหูฟัง 4 ชุด รวมกับที่ตัวหูฟังก็เป็น 5 ชุดนะคะ คู่มือการใช้งาน 1 ชุด และสติกเกอร์น่ารักมุ้งมิ้งอีก 1 แผ่น Baseus นี่เขาชอบแถมสติกเกอร์มาให้ตั้งแต่เขาขายพวกอะแดปเตอร์แล้วนะคะ ก็น่ารักดี วัสดุและการออกแบบนะคะ ท่านใดจำตัว Soundcore Liberty 4 NC ในตำนานได้ไหม ที่แบบมันขายดีมากประมาณ 2 ปีก่อน ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ ไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะ มันราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3,000 เลยนะ แล้วไอ้เจ้า Baseus BP1 Pro อะ ที่ราคาไม่ถึง 1 ใบเทาอะใช้วัสดุเดียวกับ Soundcore ตัวนั้นเลย เป๊ะ <laughs> คืองานประกอบวัสดุอะดีมากนะคะ คือดูจากภายนอกอะถ้าเอาไปบอกเพื่อนว่าเนี่ยซื้อมา 2,000 อะเราว่าเพื่อนคุณก็เชื่อนะ คือเคสเนี่ยแน่นมากก็เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะคะนี่ ไม่มีหลวมไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยค่ะ มีไฟ LED บอกสถานะด้วยนะคะ ส่วนตัวหูฟังเนี่ยก็งานประกอบดีไม่แพ้กันนะคะ ไม่ก้องแก๊งงานดีมากเลย ในส่วนของท่อนำเสียงของตัวหูฟังจะเป็นรูปวงรีนะคะ สามารถไปหาจุกอัปเกรดมาใส่ได้ การสวมใส่นะคะ ก็เดี๋ยวดิฉันจะสวมใส่ให้ดูเนาะ นี่นะคะ มันก็เป็นหูฟังทรงก้านทั่วไป แล้วก็ใส่สบายดีค่ะ เบาดี เพียงแต่ว่าตัวจุกเนี่ย ถ้าใครหูมัน เราว่าอาจจะหลุดหูง่ายหน่อย ถ้าจะต้องหาตัวขนาดจุกที่พอดีกับหูท่านนะคะ ถ้ามันใหญ่ไปหรือมันเล็กไปเราว่าหลุดง่าย จริงๆแพ็กเกจจิ้งอะไรของเขาก็ดี โดยรวมแล้วว่าวัสดุดีค่ะ ดีทุกอย่างดีเกินราคาไปเยอะเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย แอปและการปรับแต่งนะคะ แม้ว่าราคาของ Baseus Bass BP1 Pro ตัวเนี้ยมันจะเป็นย่าน budget แต่แอปอะเขาทำมาดีมากเลยนะ คือตัวแอปก็จะเรียบง่ายมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ดูไม่เหมือนแอปที่เพิ่งจะพัฒนาเลย เสถียรไม่เอ๋อไม่บ้งเลยนะคะ แล้วมันมีแบบ กิมมิคเล็กๆอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก อ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูอะไร คือถ้าใครที่เป็น iPad user อ่ะ ก็จะเคยเจอปัญหาที่ว่า แอปหูฟังอ่ะ มันใช้แนวนอนไม่ได้ แล้วก็มักจะเป็นแอปที่ไม่พอดีกับกรอบ โดยเฉพาะพวก iOS ก่อน iOS 26 อะค่ะ จะเป็นกันเกือบทุกเครื่องเลย iOS 26 ก็ไม่รอดค่ะ เดี๋ยวจะเปิดแอปให้ดูนะคะ นี่คือแอปหูฟังหัวเว่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าพอมันเป็นแนวตั้งเนี่ย มันก็ไม่เต็มจอถูกไหม แล้วเวลาแบบ ทำเป็นแนวนอน แอปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็แม้แต่แอป Shopee นะคะ มันก็จะเป็นแนวตั้งมันก็จะไม่เคยเต็มจอเลย ถ้าเป็นแนวนอน ก็นั่นแหละค่ะ แนวนอนทิป <laughs> หรือแอป IG อุ๊ย IG แก้แล้ว IG แก้แล้วIG มีเต็มจอแล้ว พอมาเป็นแอป Baseus นะคะ มันเป็นอย่างนี้ นี่คือแอป Baseus นะคะ แนวตั้งก็เป็นอย่างนี้ แนวนอน ก็เต็มจอ เหมือนเขา optimize แอปมาดีอะค่ะ ให้มันแบบเข้ากับทุกๆ device ที่มันใช้ อันนี้ชอบนะ เหมือนใส่ใจมากเลยอะทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดต่างๆของตัวแอปกันนะคะ พอท่านเข้าไปในตัวแอปปุ๊บเนี่ย มันจะให้ท่านสมัครสมาชิกหรือไม่ก็ล็อกอินก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้หูฟังหลายๆค่ายรวมถึงพวกหูฟังของโซนี่ของ Bose ของอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบให้เราสมัครสมาชิกกัน ก็สมัครไปเถอะค่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ รายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในแอปก็มีดังนี้นะคะ 1 คือสามารถปรับโหมดการได้ยินเป็น normal transparency แล้วก็ noise reduction หรือก็คือ ANC นั่นเองนะคะ โดยที่ noise reduction เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 แบบ แบบที่ 1 ก็คือ adaptive แบบปรับเองอัตโนมัติ แบบที่ 2 ก็คือ indoor ในตัวอาคาร แบบที่ 3 คือ outdoor ตอนที่อยู่กลางแจ้ง แบบที่ 4 คือ commuting ตอนที่เดินทางด้วยยานพาหนะ และแบบที่ 5 ก็คือ custom สามารถมาเลื่อนเอาได้เองเลยค่ะว่าอยากจะให้มันอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ โดยมีทั้งหมด 5 ระดับนะคะ ถัดมาคือ sound control ค่ะ sound control เนี่ยจะมีโหมดเสียงเป็นแบบ normal ก็คือเสียงตามปกติ Music ที่ทำให้มิติของเสียงเพลงกว้างขึ้น แล้วก็ Cinema ซึ่งจะทำให้เสียงกระจายตัวทางซ้ายขวามากขึ้น เหมาะกับการเอาไปดูหนังนะคะ แต่ส่วนตัวเราว่า Music กับ Cinema ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ที่สังเกตก็คือการกระจายตัวไปด้านข้างอะค่ะ ของ Music ก็จะกว้าง Cinema ก็จะกว้างกว่า Music อีก แต่ถ้าไม่ได้สังเกตอะไรมากอะแทบจะแยกไม่ออกนะคะ ถัดมาคือ Dynamic Sound ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นลูกเล่นของตัวหูฟังตัวนี้เลยนะคะ มันเอาไว้ใช้สำหรับปรับลักษณะโดยหลักของเสียงของตัวหูฟัง โดยที่มี Bass Boost ก็จะเพิ่มเบส แล้วก็ Dynamic Balance ที่จะเพิ่มทั้งเบส แล้วก็กลางแหลมให้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีความจัดจ้านเผ็ดร้อนดุดันขึ้นนะคะ ต่อมาคือ EQ Mode EQ Mode เนี่ยจะมี preset ที่เขาจูนมาให้แล้ว 7 แบบ แล้วก็สามารถเข้าไปปรับ EQ แบบ Custom เองได้ 8 เสานะคะ ในส่วนของ Dual Device Connection หรือก็คือการต่อ 2 เครื่องเนี่ย จะไม่มีเปิดปิดนะคะ ถ้าท่านเคยเห็นหูฟังตัวอื่นมาก่อน มันจะมีให้ไปเปิดปิดถูกไหม แต่ตัวเนี้ยพอท่านกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นคำอธิบาย เล็กๆ ในพื้นหลังสีขาวให้เรามานั่ง หยีตาดู ว่ามันต่อ 2 เครื่องยังไงเหรอ คือเจ้าตัว BP1 Pro อะค่ะ มันให้เราต่อ 2 เครื่องแบบ manual เองนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือทำอย่างนี้ค่ะ ในครั้งแรกที่เราเอาหูฟังออกมาเชื่อมต่อเนี่ย มันจะเข้าสู่โหมดเชื่อมต่ออัตโนมัติ ท่านก็ไปต่อกับเครื่องแรกก่อน เสร็จแล้วให้ท่านน่ะเอาหูฟัง ออกมานะคะ แล้วก็ใส่หูไว้ เสร็จแล้วกดค้างที่หูฟังประมาณ 3 วินะคะ มันจะดังติ๊ดๆ2ครั้ง แสดงว่ามันเข้าสู่โหมด pairing แล้วนะคะ ท่านก็ไปหยิบอีกเครื่องนึงอะมาต่อ พอต่ออีกเครื่องนึงสำเร็จแล้วเนี่ย ท่านก็กลับไปต่อเครื่องแรกอีกทีนึง หูฟังก็จะจำแล้วค่ะว่านี่คือ อุปกรณ์2เครื่องที่มันต่อ หลังจากนี้ทุกครั้งที่ท่านเอาหูฟังออกจากเคส มันก็จะต่อ2เครื่องเนี่ยอัตโนมัติเองเลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมาคือ low latency mode ค่ะ ที่ทำให้เสียง delay ต่ำเหมาะกับการนำไปเล่นเกม แล้วก็มีเปิดปิด LDAC ค่ะ ซึ่งถ้าท่านไปเปิด LDAC เนี่ย อุปกรณ์ก็จะ restart นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้แค่เครื่องเดียวด้วย สุดท้ายคือ Find Headphone ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดของการตามหาหูฟังที่เราทำหาย ซึ่งมีในระดับที่เป็นแผนที่ให้เลยนะคะ หรือถ้าหูฟังคุณอยู่นอกเคสอะแล้วมันหายไปข้างนึงหรือหายไปสองข้างอะท่านสามารถใช้แอป กด โทรหาหูฟังข้างที่หายไปได้ด้วยนะคะ มันก็จะส่งเสียงกลับมา ฟังก์ชันก็ถือว่าให้มาดีมากเลยนะ ทีนี้จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าท่านต่อ2เครื่อง ท่านจะไม่สามารถใช้แอปพร้อมกัน2เครื่องได้นะคะ มันจะใช้ได้แค่เครื่องใดเครื่องหนึ่งเท่านั้น ถ้าอยากจะใช้เครื่องที่มันใช้แอปไม่ได้ก็ต้องไปหยุดการเชื่อมต่อของอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะคะ แอปก็มีประมาณนี้ค่ะ ราคา budget แต่ก็ให้มาจัดเต็มเสถียรไม่เอ๋อ อันนี้ดีมากขอชมเลยค่ะ ANC นะคะ ทาง Baseus เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเจ้าตัว BP1 Pro สามารถตัดเสียงได้ถึง 50 เดซิเบล ซึ่ง เราว่ามันไม่ถึงอะ <laughs> พอดีว่าดิฉันได้มีโอกาสเอาตัว BP1 Pro เนี่ยไปลองในหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเอามันขึ้นรถไฟไทย ซึ่งมีเสียงรถไฟกระฉึกกระฉักกระฉึกกระฉักดังมากเลยนะคะ แล้วดิฉันก็เอา ANC เนี่ยไปทดลอง โดยที่ดิฉันก็เอาโหมด Adaptive โหมด Commuting แล้วก็โหมด Custom เนี่ยไปลองหมดเลย ก็ปรากฏว่ามันตัดเสียงเครื่องจักรของตัวรถไฟไปได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเสียงของตัวเครื่องจักรเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเสียงย่านต่ำ เรียกได้ว่าเสียงรถไฟเนี่ยหายไปประมาณสัก 70% ได้เลยเนาะ แต่พอมันเป็นเสียงคนนะคะ มันก็ตัดไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนั้นจำได้นั่งอยู่บนรถไฟนะคะ แล้วก็เปิด ANC เนี่ยแหละ แล้วก็ไปปิดเพลง โอ้โห เราแม่บ้านนักเมาส์ด้านหลังอะพูดอะไรดิฉันได้ยินหมด กันไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ดิฉันก็เอาไปใส่เดินข้างถนนด้วย ก็ปรากฏว่า ANC อ่ะมันกันพวกเสียงรถเสียงฝีเท้า เสียงคนเสียงสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะซื้อตัว BP1 Pro ไปเพื่อเอา ANC ไปใช้งานในราคาย่อมเยาเนี่ย ก็อาจจะต้องหาตัวเลือกอื่นนะคะ ในขณะที่ ANC อาจจะไปไม่ถึงตัวเลขที่เขาเคลมไว้เนี่ย Transparency Mode กลับทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ไม่อึดอัดไม่อุดอู้ ไม่ดูดเสียงพัดลมหรือเสียงลมเยอะเกินไป ใส่แล้วก็ฟังสบายดี แล้วก็ได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนดีมากเลยค่ะ อันนี้ใช้ได้เลย Game Mode นะคะ ดิฉันคิดว่าตัว BP1 Pro delay ค่อนข้างต่ำนะคะ เวลาที่เล่นเกม แต่ถามว่ามันพร้อมภาพเลยไหมอ่ะ ก็ไม่ค่ะ ถ้าท่านสังเกตดูเนี่ย เราจะพบว่าเสียงมันมาหลังภาพไปนิดนึง นะ นิดนึง ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้ก็โอเคค่ะ แต่สำหรับท่านที่เป็นคนแบบ sensitive กับเรื่องแบบนี้มาก ก็อาจจะมองเห็นมันได้บ้างอยู่นะคะ
เสียง หูของคนเรารับย่านเสียงต่างๆไม่เหมือนกัน แนะนำให้ไปลองฟังด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ
Move fast, baby, don't be slow. Step aside, reload, time to go. I can't seem to control this rage that's inside me. So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. Let's start at the rainbow, turn away, another way to be where you didn't want yourself to go, let yourself go. Is that a compromise?
เสียงนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันแล้วว่า ไอ้เจ้าตัว Baseus BP1 Pro เนี่ย มันถูกพูดถึงเยอะ เพราะว่ามันเป็นหูฟังย่าน budget ที่ให้เสียงมาเกินราคา และหลายๆคนก็สงสัยอยู่ว่า มันแค่อวยหรือเปล่า ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ ที่มีหูที่รับย่านกลางแหลมได้เยอะ และรับด้านเบสได้ค่อนข้างน้อย และเมื่อดิฉันฟังตัวนี้ ดิฉันก็พบว่า เสียงดีเกินราคาจริงๆค่ะ เสียงเนี่ยเอาตอนที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ เป็น normal ไม่เปิด ANC ไม่เปิด bass boost ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ดิฉันว่าเสียงจะอยู่ที่แนว flat นะคะ เบสก็จะไม่ค่อยมีเลย มันก็ไม่มีด้านไหนแซงใครอะค่ะ แล้วก็ปลายแหลมเนี่ยได้ยินชัดเจน มีความฟุ้งฟิ้งเป็นประกายนะคะ แล้วแรงขับของตัวหูฟังตัวเนี้ยก็เยอะมากเลยด้วย เสียงมันดังมากโดยที่ท่านไม่ต้องไปเพิ่มเสียงที่ตัวโทรศัพท์มากเลยนะคะ ทีนี้ปัจจัยหลักของการปรับเสียงเนี่ยก็คือเจ้าตัว Dynamic Sound หรือก็คือพวก Bass Boost กับ Dynamic Balance นั่นแหละค่ะ ถ้าท่านเปิด Bass Boost มันก็จะมีเสียงที่อิ่มขึ้นกระแทกขึ้นนะคะ และถ้าท่านไปเปิด Dynamic Balance เนี่ยมันก็จะดึงย่านกลางแหลมแล้วก็เบสขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะว่ามันจะไม่มีเบส มันมีเบสค่ะ แล้วถ้าท่านไหนที่รู้สึกว่าไปเปิด 2 โหมดเนี้ย แล้วเบสยังไม่พอ ท่านสามารถไปเปิด ANC ซ้อนเข้าไปได้อีก เพราะว่าการเปิด ANC เนี่ยทำให้เบสเยอะขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการปรับ EQ อื่นๆนะคะ ก็ดิฉันแนะนำว่าให้ใช้ตัว preset ของเขา 7 แบบนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าท่านไปปรับ EQ แบบ custom เองอะ เราว่ามันเพี้ยนๆ ก็คือเท่าที่ดิฉันทดลองอะค่ะ EQ Custom ที่มันมี8เสาอะถ้าท่านไปแตะแค่เสาใดเสาหนึ่งเนี่ย เสียงอะมันจะเบาลงอย่างฮวบฮาบเลยค่ะ ก็เลยไม่แนะนำให้ไปปรับ EQ เอง แต่ใช้ preset ของมันจะดีกว่านะคะ แล้วถามว่าหูฟังตัวนี้สามารถฟังเพลงแนวไหนได้บ้าง ดิฉันว่าฟังได้ทุกแนวนั่นแหละค่ะ ใครไม่ชอบเบสก็ไปเปิด normal แล้วก็ไปเอา bass boost กับ dynamic balance ออก ส่วนใครที่เป็นชาว EDM Metal อยากได้ความกระแทกหัว อ่ะ มันก็มีเบสให้เราเพิ่มถูกไหมคะ แต่ว่าต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนค่ะว่าเบสของตัว BP1 Pro เนี่ย เป็นเบสแนวกระชับ เก็บตัวเก่ง แล้วก็ไม่ย้วยนะคะ เบสมันจะไม่เหมือนพวกตระกูลโทโซ่เนาะ พวกหูฟังโทโซ่เนี่ยที่มันขึ้นชื่อเรื่องเบสบวมๆใหญ่ๆ เก็บตัวช้าๆ อย่างเงี้ย ใครที่ชอบเบสแบบนั้นเนี่ยน้อง BP1 Pro ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วถามว่าคนหูแหลมแสบไหมนะคะ ก็ไม่แสบเลยนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวคือ ถ้าไปเปิดไอ้เจ้า Music กับ Cinema Mode อะ มันเพิ่มกลางแหลมแบบ อย่างเงี้ยแบบ เยอะอะ <laughs> เยอะจนดิฉันฟังไม่ได้เลยค่ะ คือมันแหลมมาก เพราะนั้น2โหมดนี้ดิฉันไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ มันทำให้ดิฉันแสบหูมาก แต่ถ้าไม่ใช้2โหมดนี้ เราใช้แค่เสียง normal มันโอเคมากเลยค่ะ ไมค์เนี่ย ในที่เงียบชัดดีมากเลยค่ะ แล้วก็ในที่ที่มีเสียงรบกวนทั่วไปก็ตัดได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เงียบกริบนะคะ แล้วก็เสียงของคนพูดเนี่ยก็ไม่ได้เพี้ยนไป ส่วนเสียงจิ้งหรีดนะคะ ตัดได้บางส่วน แต่ก็ไม่ทำให้เสียงผู้พูดเพี้ยน ส่วนเสียงลมนะคะ เนื่องจากว่าคอมเมนต์ใน YouTube มี request อยากให้ทดลองกับ ไดร์เป่าผม ก็ ดิฉันก็ไปทดลองให้นะคะ ลองกับไดร์เป่าผมรอดไหมนะคะ ไม่ <laughs> ไม่รอดนะคะ ท่านใดที่จะใส่หูฟังตัวนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วเป่าผมไปด้วยเนี่ย ไม่ไหวค่ะ มันสู้ไดร์เป่าผมไม่ได้เนาะ เสียงฟังไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Baseus Bass BP1 Pro ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Baseus Bass BP1 Pro ในที่ที่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Baseus Bass BP1 Pro ในที่ที่มีเสียงรบกวนแบบธรรมชาติ เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Baseus Bass กับไดร์เป่าผม 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Baseus Bass BP1 Pro กับพัดลมเบอร์ 3 เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4
สรุปนะคะ ข้อดีก็คือเสียงวัสดุแอป ให้มาดีมากเกินราคาไปเยอะเลยค่ะ มีแบตที่โคตรอึด ไมค์ก็ใช้ได้นะคะ game mode ก็เล่นเกมได้จริงนะคะ ไม่ใช่ game mode ทิป ข้อเสียน่าจะมีอย่างเดียวค่ะ คือตัว ANC อ่ะ มันอาจจะตัดได้ไม่เท่าที่เคลมไว้ 50 เดซิเบลนะคะ แต่ถ้าท่านไม่ใช่คนใช้ ANC อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อตัว Baseus Bass BP1 Pro แล้วอยากสนับสนุนช่องของดิฉันนะคะ ก็สามารถใช้ลิงก์ใต้ description ของดิฉันในการซื้อได้ ก็ขอให้มีความสุขกับการเลือกซื้อหูฟังนะคะ